ลำจักราชคู่บ้าน สืบสานวัฒนธรรม หัตถกรรมจักสาน ถิ่นอาหารพื้นเมือง กระเดื่องเรื่องมวยไทย อำเภอจักราช เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยพื้นที่ทั้งหมด 8 ตำบล 109 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 67,480 คน โดยสภาพทั่วไปของอำเภอจักราช เป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีลำน้ำจักราชไหลผ่าน ประชากรส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพเกษตรกร ทำนา ทำไร่ และเลี้ยงสัตว์ มีทางรถไฟสายกรุงเทพอุบลราชธานีพาดผ่าน สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอจักราช 1. พระพุทธบรมมงคลธาตุจักราชเจดีย์ซึ่งตั้งอยู่ณวัดป่าจักราช ภายในยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ อรหันตธาตุ อัฐิธาตุของหลวงตามหาบัว และพระเกจิอาจารย์อีกหลายองค์ และนับว่าเป็นเจดีย์โลหะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย 2. อ่างเก็บน้ำลำฉมวก ตั้งอยู่ที่บ้านโคกซาด ตำบลจักราช เป็นสถานที่พักผ่อนทางธรรมชาติ และเป็นแหล่งประมงพื้นบ้านของคนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีวัดที่ได้รับการส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เช่น โบสถ์วัดโคกพระ ตำบลหนองพลวง หลวงพ่อขาววัดสวนปอ ตำบลหินโคน หลวงพ่อดำวัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอจักราช ประกอบไปด้วย 4 ศูนย์ดังต่อไปนี้ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช1มีนายธรรมรงค์ทองสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนจักราชราชสามัคคีเป็นประธานศูนย์เครือข่าย มีโรงเรียนในศูนย์จำนวน 10 โรงเรียน จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 8 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดกลาง 2 โรงเรียนดังต่อไปนี้ โรงเรียนขนาดเล็กประกอบด้วย โรงเรียนบ้านหนองบัวกลาง มีนายโกเมนแตงกระโทก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนหนองพลวงพิทยา มีนายประเสริฐนันกระโทก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านสวนปอ มีนางธันวรัตน์สัจจา ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองจระเข้หิน มีนายสุภวัฒน์ศรีจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนพฤกษ์ มีนางการยาดาสง่าเนตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองนกกวัก มีนางสรานรัตน์ชิโกศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหินโคน มีนายวีรวัฒน์จตุรวงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านตะกุดเครือปลอก มีนางการพิชานาศรี ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนขนาดกลางประกอบด้วย โรงเรียนจักราชราชสามัคคี มีนายธรรมรงค์ทองสุข ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ มีนายอัมพรทวันกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 มีนายเจษฎา สุปัญญเดชา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุวังว่า เป็นประธานศูนย์เครือข่าย มีโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายจำนวน 12 โรงเรียน 1 สาขา จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 8 โรงเรียน 1 สาขา และโรงเรียนขนาดกลาง 4 โรงเรียน ดังต่อไปนี้ โรงเรียนขนาดเล็กประกอบด้วย โรงเรียนบ้านช่องโค มีนางสาวอริชนันท์เชื้อชัยอนันต์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนตะพรม มีนายสุรัตน์ประคำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโคกสำโรง มีนางนิติยานิเรียงรำ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโกรกไม้แดง มีนายปุณรัตน์ธำรงพัฒนารักษ์ ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนลุงถอนราชอุทิศ มีนางสาวพิมพิมุกพดุงทิติพันธ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนอรพิมวิทยา มีนางจงกลอาจหาร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนขามสงเคราะห์ มีนายปุณรัตน์ธำรงพัฒนารักษ์ ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดหินมงคล มีนายอธิวัฒนกิจเสถียรชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา สาขาบ้านหนองบัวขาว มีนายปุณรัตน์ธำรงพัฒนารักษ์ ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนขนาดกลางประกอบด้วย โรงเรียนบ้านละกอ มีว่าที่ร้อยตรีสัญญาเขียวปาน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านบุวังว่า มีนายเจษฎาสุปัญญเดชา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา มีนายปุณรัตน์ธำรงพัฒนารักษ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองไผ่ มีนางพิมพ์ใจพืชทองหลาง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 3 มีนายนิเวศช่างธรรม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงพลอง เป็นประธานศูนย์เครือข่าย มีโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายจำนวน 14 โรงเรียน จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 9 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดกลาง 5 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนขนาดเล็กประกอบด้วย โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ มีนางสมจิตเจริญสิริ ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนทยุง มีนางสาวโกมลชนกเป็นพิมาย ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนสามัคคีวิทยา มีนางสาวกรกนกทองผักแว่น ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนราชบำรุง มีนางวริศลาแก้วแกมเกต ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองแมว มีนางสาวภัคณิตนาสมศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนไซทอง มีว่าที่ร้อยตรีกิตติพงษ์พรหมสู ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดหนองนกคุ้ม มีนายกำจัดสุขประเสริฐ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดหนองบัวยอดแก้ว มีนายพฤษพงศรีดา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองขาม มีนางณัชยาดาโม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนขนาดกลางประกอบด้วย โรงเรียนบ้านพระนารายณ์ มีนายชนิกูลสว่างพล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโนนพไล มีนายปัญญาสังสูงเนิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองขามน้อย มีนายประชาศรีหาบุญทัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านดงพลอง มีนายนิเวศช่างธรรม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนชาติวิทยา มีนางสาวสิริพร วีระชัยรัตนา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 4 มีนายสุเทพ จันทีนอก ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา เป็นประธานศูนย์เครือข่าย มีโรงเรียนในศูนย์เครือข่ายจำนวน 8 โรงเรียน จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 4 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดกลาง 4 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนขนาดเล็กประกอบด้วย โรงเรียนบ้านโคกพระ มีนายชินกรเกตสิริ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดเหมสูง มีนางสาวพรทิพย์แก่นพะเนา ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดหนองจอก มีนายอภิบาลสุวรรณโคตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านทองหลาง มีนางสาวภาวินีทิศกระโทก ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนขนาดกลางประกอบด้วย โรงเรียนชุมชนบ้านบุสามัคคีพัฒนา มีนายสุเทพจันทีนอก ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านตูมราชบูรณะ มีนายกงไกรสง่าเนตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนรัฐการุณวิทยา มีนายพานุวัฒน์บุตธิจักร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนวัดหนองพลวง มีนายอภิชาติสุทธิ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ข้อมูลผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NT และ O-NET ปีการศึกษา 2565 1. ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยดังต่อไปนี้ ศูนย์เครือข่ายจักราช 1 ร้อยละ 58.93 ศูนย์เครือข่ายจักราช 2 ร้อยละ 55.72 ศูนย์เครือข่ายจักราช 3 ร้อยละ 54.35 ศูนย์เครือข่ายจักราช 4 ร้อยละ 54.30 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยดังนี้ ศูนย์เครือข่ายจักราช 1 ร้อยละ 38.10 ศูนย์เครือข่ายจักราช 2 ร้อยละ 38.56 ศูนย์เครือข่ายจักราช 3 ร้อยละ 38.78 ศูนย์เครือข่ายจักราช 4 ร้อยละ 34.06 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ศูนย์เครือข่ายจักราช 1 ร้อยละ 27.75 ศูนย์เครือข่ายจักราช 2 ร้อยละ 28.78 ศูนย์เครือข่ายจักราช 3 ร้อยละ 27.37 ศูนย์เครือข่ายจักราช 4 ร้อยละ 26.42 ตัวอย่างโรงเรียนภายในอำเภอจักราชที่มีความโดดเด่นในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านละกอ เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ได้รับการคัดเลือกและพัฒนาห้องเรียนต้นแบบในระดับปฐมวัย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 เป็นศูนย์พัฒนาผู้บังคับบัญชาและบุคลากรทางการลูกเสือ ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 และเป็นศูนย์การเรียนรู้ในภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษและภาษาจีน 2. โรงเรียนบ้านหินโคน เป็นโรงเรียนขยายโอกาสของชุมชน จนได้รับรางวัลโรงเรียนดีประจำตำบล จัดการศึกษาที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนไปที่ทักษะชีวิต ให้ความรู้ในเรื่องทักษะอาชีพ สร้างประสบการณ์ให้กับนักเรียน โดยมีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น โรงเลี้ยงไก่พันไข่อัจฉริยะ โรงเรือนเห็ดนางฟ้า โรงปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้และสามารถนำไปต่อยอดสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้ 3. โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ เป็นโรงเรียนที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนได้อย่างทั่วถึง
จะพาทุกคนมาชมการเตรียมความพร้อม การเปิดภาคเรียนของเรากันค่ะ ไปกันเลย
มีวงดุริยางค์และกิจกรรมทางด้านดนตรีนาฏศิลป์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์โดยทั่วไป รวมทั้งมีการเสริมสร้างทักษะอาชีพ เช่น การเลี้ยงไก่พันไข่ การเพาะเห็ดนางฟ้าให้แก่นักเรียน 4. โรงเรียนชาติวิทยา เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาแบบเรียนรวม และได้รับรางวัลชนะเลิศการท่องบทอาขยาน จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 5. โรงเรียนวัดหนองพลวง เป็นโรงเรียนที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีโครงการธุรกิจนักเรียนที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ มีสวนเศรษฐกิจพอเพียงภาคีเครือข่าย โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีโรงเรียนเป็นศูนย์กลาง มีการปลูกผักปลอดสารพิษ การปลูกมัลเบอรี่ที่สามารถนำมาทำแยมและไอศครีมมัลเบอรี่ การเพาะเห็ดนางฟ้า สิ่งที่โรงเรียนในศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอจักราช ต้องการที่จะพัฒนาในปีการศึกษา 2567 ได้แก่ การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ การเสริมสร้างทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน มีทักษะทางด้านเทคโนโลยี ทักษะด้านดนตรีนาฏศิลป์ที่ยังต้องได้รับการส่งเสริมและสนับสนุน พัฒนากิจกรรมการสอนลูกเสือเนตรนารี ด้วยกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning